บทที่เจ็ด จิตวิญญาณเสมือนร่วมร่างแต่ต่างมิติ ในอดีต ปัจจุบัน อนาคตชาติ สมองของเธอเป็นสิ่งที่เป็นสภาวะทางกายภาพ ที่คู่กันกับสภาวะจิต สมองทำหน้าที่เชื่อมต่อจิตวิญญาณกับร่างกายของเธอ สมองมีคุณสมบัติ ซึ่งสามารถทำให้สิ่งที่มีต้นกำเนิด เป็นจินตภาพ แปลงสภาพเป็นวัตถุธาตุ ได้โดยผ่านการกลั่นกรองและการจดจ่อให้บังเกิดผล เธอเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งหลาย ที่เป็นวัตถุธาตุขึ้นด้วยความเชื่อของเธอ ความเชื่อเป็นตัวกลั่นกรองแยกแยะความเป็นไปได้ต่างๆ และทำให้มันกลายเป็นความจริงซึ่งเป็นสามมิติ ความเชื่อเกี่ยวกับตัวตนของเธอเป็นตัวกำหนด และสร้างรูปพรรณสันฐานของเธอ ความเชื่อเป็นปัจจัยสร้างขีดจำกัดว่า อะไรคือสิ่งที่เป็นไปได้ และเป็นไม่ได้สำหรับเธอ เธอเป็นผู้เลือกความเป็นไปได้ที่สอดคล้องกับความเชื่อของเธอ ความเป็นไปได้มีทางเลือกที่ปราศจากขีดจำกัด ตัวตนแห่งความเป็นไปได้ของเธอ จึงเป็นตัวตนที่มั่งคั่งด้วยประสบการณ์อันหลากหลาย ร่างกายของเธอและวัตถุธาตุทางกายภาพทั้งหลายรอบตัวเธอ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตามความเชื่อของเธอ เธออาจจะเชื่อว่าปัจจัยที่เป็นตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นวัตถุธาตุ ความรู้สึกนึกคิด ประสบการณ์ชีวิต ตลอดจนร่างกายของเธอ คือกรรม ชะตาชีวิต หรือพระเจ้า ไม่ว่าเธอจะเชื่อว่าปัจจัยนี้คืออะไร แก่นแท้ที่เป็นปัจจัยในการก่อกำเนิดก็คือ ความเชื่อของเธอ สภาวะทางกายภาพ ทั้งหมดเป็นกระจกเงาที่สะท้อนความเชื่อของเธอ ซึ่งเป็นตัวดึงดูดชักนำและก่อให้เกิดสภาวะทั้งหลาย ตัวตนของเธอที่เธอรู้จักอยู่ในขณะนี้ เป็นตัวแทนของการแปลงสภาพ จากสภาวะที่เป็นจิตวิญญาณ มาสู่การเป็นร่างกายทางกายภาพเพียงหนึ่งร่าง หรือเป็นความเป็นไปได้เพียงหนึ่งเส้นทาง ร่างหนึ่งร่างที่เธอรู้จักนี้ สร้างขอบเขต และควบคุมชีวิตของเธอ ให้เป็นไปตามทางเลือก และแบบแผนที่อยู่ในกรอบของความเป็นไปได้ในเส้นทางนี้ เมื่อความเชื่อและความคิดเกี่ยวกับตัวตนของเธอเปลี่ยนไป เส้นทางแห่งความเป็นไปได้ของเธอ ก็จะเปลี่ยนไป ทำให้ประสบการณ์ชีวิต สภาวะแวดล้อม ความรู้สึกนึกคิด อารมณ์ พฤติกรรม ตลอดจนร่างกายของเธอเปลี่ยนไปด้วย แม้เธอจะคิดว่าเธอคือเธอ แต่เธอก็ไม่อาจจะรู้ได้ว่า ตัวตนของเธอในปัจจุบันนี้ คือตัวตนในเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เส้นทางใด มันยังคงเป็นตัวตนเดิม บนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เส้นเดิม ที่เธอดำเนินชีวิตอยู่เมื่อวานนี้ หรือเดือนที่แล้วนี้หรือเปล่า ฉันได้บอกแล้วว่า ความเชื่อของเธอสร้างวัตถุธาตุ สภาวะแวดล้อม ประสบการณ์ ชีวิตทั้งหมดตลอดจนร่างกายของเธอ เมื่อความเชื่อของเธอเปลี่ยนไป เธอจะแปลงสภาพวัตถุธาตุ สภาวะแวดล้อม ประสบการณ์ชีวิตทั้งหมด ตลอดจนร่างกายของเธอไปด้วย การมองโลกของเธอ และความเข้าใจเกี่ยวกับโลกและชีวิตของเธอ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย เธอมักรู้สึกว่า เธอไม่ใช่คนเดิมซึ่งเป็นเธอเมื่อหลายปีก่อนนี้ มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความรู้สึกส่วนตัว ที่เป็นเพียงสัญลักษณ์หรือว่าอุปมาอุปไมยเท่านั้น แต่มันเป็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้นตลอดวันเวลา ลองนึกภาพตัวเธอเมื่อสิบปีก่อนนี้ เธอมีความเชื่อและมีมุมมองเกี่ยวกับชีวิต สภาวะแวดล้อม รวมทั้งตัวของเธออย่างไรบ้าง ตัวตนของเธอในวันนี้ เปลี่ยนแปลงความเชื่อไปหลายแง่มุม แม้กระทั่งตัวตนของเธอ เมื่อเริ่มอ่านหนังสือเล่มนี้ กับตัวตนของเธอ ในขณะนี้ ก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันไป หากความเชื่อของเธอเปลี่ยนแปลงไป ความรู้ของเธอก็จะแปลงสภาพไปด้วย ตัวตนของเธอจึงไม่ใช่ตัวตนบนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เส้นเดิมอีกต่อไป ตัวตนของเธอก้าวไปสู่เส้นทางแห่งความเป็นไปได้เส้นใหม่ เป็นตัวตนใหม่ ที่มีจิตวิญญาณและร่างกายที่แตกต่างไปจากเดิมได้ทุกเมื่อ เมื่อเธอเปลี่ยนความเชื่อ นับจากจุดนี้ไป เธออาจจะพูดได้ว่า เธอกลายเป็นคนใหม่และมีชีวิตใหม่ โดยคิดว่ามันเป็นเพียงการเปรียบเปรย ความแตกต่างระหว่างอดีตกับปัจจุบันของเธอเท่านั้น แต่ตามธรรมชาติความเป็นจริงแห่งจิตวิญญาณก็คือ จิตวิญญาณของเธอเปลี่ยนแปลงสภาวะไป ทำให้วัตถุธาตุ สิ่งแวดล้อม ประสบการณ์ชีวิตทั้งหมด ตลอดจนร่างกายของเธอ ซึ่งเป็นตัวแทนของจิตวิญญาณในโลกมนุษย์นี้ เปลี่ยนแปลงไปด้วย แม้เธอจะมองเห็นหน้าตาของเธอเป็นคนเดิม ในร่างเดิม แต่เธอก็ปฏิเสธความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ได้ หากเธอเข้าใจธรรมชาติแห่งความเป็นจริงของจิตวิญญาณ บนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ที่ฉันกล่าวถึงนี้ เธอจะรู้ว่า เธอคือคนใหม่จริงๆ เธอคือจิตวิญญาณในสภาวะใหม่ ในร่างใหม่ ที่แลดูคล้ายร่างเก่า การเปลี่ยนความเชื่อเป็นปัจจัยหลักของการพัฒนาจิตวิญญาณ หรือจะเรียกว่า เป็นวิวัฒนาการของจิตวิญญาณ และวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตก็ไม่ผิด เธอใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งความเชื่อ เธอสร้างโลกของเธอจากความเชื่อ บ่อยครั้งที่เธอไม่สามารถแยกแยะความเชื่อกับความรู้ได้อย่างชัดเจน เมื่อเธอเชื่อในบางสิ่งบางอย่างอย่างตาบอด เธอก็มั่นใจว่ามันคือความรู้ จนกว่าความเชื่อของเธอจะเปลี่ยนไป เธอจึงรู้ว่า สิ่งที่เธอเคยคิดว่าเป็นความรู้นั้น เป็นเพียงความเชื่อ และก็มักจะเป็นความเชื่อที่ผิดเสียด้วย ความเชื่อเป็นสิ่งที่ทำให้เธอสร้างกำแพงล้อมตัวตนของเธอไว้ เพื่อปกปักรักษาความเชื่อนั้น หากใครสักคนปฏิเสธสิ่งที่เธอเชื่อ เธอจะมีความขัดแย้งในใจ และไม่พอใจอย่างที่สุด ความเชื่อก่อให้เกิดความขัดแย้งในโลกมนุษย์ ความเชื่อเป็นจุดอ่อนและจุดบอดในมนุษย์ แต่ความเชื่อก็เป็นปัจจัยหลักของวิวัฒนาการ และการพัฒนาของจิตวิญญาณ ความเชื่อของพวกเธอทั้งหลายจะเปลี่ยนไปตลอดวันเวลา จนในที่สุด เมื่อเธอพบความรู้ที่แท้จริง ความเชื่อก็จะสลายตัวไป เหลือแต่ความรู้ เธอจะแยกแยะได้ไม่ยากว่า สิ่งใดคือความเชื่อและสิ่งใดคือความรู้ ความรู้เป็นของกลาง และเป็นความจริงเสมอ เมื่อใดที่กลุ่มชนมีความรู้ เมื่อนั้นย่อมเกิดความเมตตาปราณี ความรัก ความสามัคคี และสันติภาพ ความเชื่อเป็นปัจจัยที่สร้างข้อจำกัดต่างๆ อันทำให้เกิดการแบ่งแยกแตกร้าว และความขัดแย้งต่างๆ ตราบใดที่มนุษย์ยังดำเนินวิถีชีวิตไปด้วยความเชื่อที่แตกต่างกัน โลกมนุษย์ก็ยังคงเกิดสงครามและการล้มล้างกันต่อไป สันติภาพของโลกเป็นอุดมการณ์ที่จะบรรลุเป้าหมายได้ก็ต่อเมื่อ ความเชื่อส่วนบุคคล หรือความเชื่อของกลุ่มชน เปลี่ยนเป็นความรู้ของส่วนรวม หมวดหมู่ของความเชื่อและความรู้ในโลกนี้ โลกหน้า และโลกอื่นๆที่เธอไม่รู้จักมีมากมายมหาศาล ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงความเชื่อเป็นความรู้ จึงเป็นกระบวนการที่ไม่มีวันจบสิ้น หรือเรียกได้ว่าไม่มีจุดเริ่มต้น และไม่มีจุดจบ ความเชื่อเป็นภาวะที่เป็นจิต เป็นความรู้สึกนึกคิด และเป็นต้นกำเนิดของวัตถุธาตุ สิ่งแวดล้อม ประสบการณ์ชีวิตทั้งหมด ตลอดจนร่างกายของเธอ ดังนั้นการเกิดใหม่ หรือวงจรชีวิตในแต่ละชาติภพ จึงเป็นกระบวนการที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดจบ สิ่งที่เรียกว่าเป็นที่สุดของที่สุด จึงเป็นภาวะที่ไม่ใช่ภาวะรวมเบ็ดเสร็จ แต่เป็นภาวะที่ความเชื่อบางส่วน ได้เปลี่ยนเป็นความรู้ อันเป็นที่สุดของกระบวนการแปลงสภาพ ภาวะของการแปลงสภาพจากความเชื่อเป็นความรู้ และวงจรของการเกิดและชาติภพจึงเป็นของคู่กัน ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดจบ เพราะบางส่วนของจิตวิญญาณ ซึ่งคละเคล้าด้วยความเชื่อยังคงดำเนินต่อไป จนกว่าจะพัฒนาถึงที่สุดของวิวัฒนาการ บางส่วนของจิตวิญญาณถึงที่สุดของวิวัฒนาการ และแปลงสภาพเป็นหนึ่งเดียวกันกับความรู้ เธอจะเข้าใจข้อเท็จจริงนี้ได้อย่างแท้จริงก็ต่อเมื่อ ความเชื่อของเธอเปลี่ยนไป และทำให้เธอรู้ว่า จิตวิญญาณไม่ได้มีสันฐานจำกัด เป็นจิตวิญญาณหนึ่งหน่วย หรือเป็นของเธอ หากแต่มีการกระจายและคงสภาพบางส่วน แปลงสภาพบางส่วน และรวมตัวกันใหม่อยู่ตลอดวันเวลา ดังนั้นหากจะพูดว่าจิตวิญญาณของใครทั้งกลุ่มก้อน หรือทั้งดวง ได้พัฒนาไปจนถึงที่สุดของวิวัฒนาการนั้น ก็เป็นความเข้าใจที่จำกัดเกินไป การเป็นบุคคลหรือเป็นตัวตน เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดขึ้น จากความเชื่อของเธอทั้งหลาย ซึ่งอยู่ในโลกทางกายภาพ แม้ว่าฉันจะใช้ชื่อว่า โนวา อนาลัย เพื่อบ่งบอกบุคลิกภาพของฉัน มันก็เป็นเพียงชื่อ ซึ่งระบุหมวดหมู่ของความรู้ ความรู้สึกนึกคิด และอารมณ์หมวดหนึ่ง มันไม่ได้หมายถึงการเป็นตัวตน หรือเป็นหน่วยของจิตวิญญาณหน่วยใด ซึ่งเป็นฉัน ไม่ว่าฉันจะปราศจากความเชื่อ ซึ่งยังผลให้ฉันปราศจากร่างกาย แต่ความรู้ของฉัน หรือความรู้ภายใต้หมวดหมู่ โนวา อนาลัยนี้ ก็จะมีการถ่ายทอดระหว่างจิตวิญญาณในภาวะอื่นๆ รวมทั้งจิตวิญญาณของเธอ ซึ่งยังผลให้ฉันแปลงสภาวะต่อไปอีก อย่างไม่มีวันจบสิ้น เธอจะมองเห็นความเป็นจริงนี้ได้จากวิวัฒนาการในโลกมนุษย์ ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของการแปลงสภาวะ และวิวัฒนาการของจิตวิญญาณโดยตรง วิวัฒนาการของโลกมนุษย์ไม่มีวันจบสิ้น แม้วิวัฒนาการซึ่งล้ำหน้า หรือที่เธอคิดว่าเป็นที่สุดของที่สุดในปัจจุบัน ก็จะยังคงแปลงสภาพต่อไปอย่างไม่มีวันจบสิ้น ที่สุดของวิวัฒนาการในอดีต ล้ำหน้ากว่าวิวัฒนาการในโลกปัจจุบัน และที่สุดของวิวัฒนาการในอนาคต ก็ล้าหลังกว่าโลกปัจจุบัน วิวัฒนาการไม่ได้ก้าวหน้าไปเป็นอย่างเส้นตรงอย่างที่เธอเข้าใจ เพราะเวลาเป็นสิ่งที่มีอยู่ และเกิดขึ้นพร้อมกันหมด วงจรของวิวัฒนาการจึงไม่มีจุดเริ่มต้น และไม่มีจุดจบ วิวัฒนาการไม่ได้ก้าวหน้าไปเป็นเส้นตรงอย่างที่เธอเข้าใจ เพราะเวลาเป็นสิ่งที่มีอยู่ และเกิดขึ้นพร้อมกันหมด วงจรของวิวัฒนาการจึงไม่มีจุดเริ่มต้น และไม่มีจุดจบ ในบางขณะที่เธอรู้สึกตัวว่า เธอไม่ได้จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างแท้จริง เธอเพียงแต่ดำเนินชีวิตไปคล้ายหุ่นยนต์ แม้เธอจะรู้ว่าเธอกำลังตื่นอยู่ และดำเนินชีวิตไปตามปกติ แต่เธอก็มีสติเพียงดำเนินชีวิตหน้าที่การงานไปตามความเคยชินเท่านั้น ในภาวะนี้ ความเชื่อของเธอเริ่มเลือนราง และโลกของเธอก็คลุมเครือ ช่วงเวลาเช่นนี้ เป็นช่วงเวลาของการทำงานของจิตใต้สำนึก และเป็นช่วงเวลาที่คุณลักษณะแห่งความเป็นไปได้ เริ่มประมูลเวลาเพื่อย่างก้าวไปสู่วิวัฒนาการขั้นต่อไป ปรากฏการณ์แห่งความเป็นไปได้ กลายเป็นสภาวะแห่งความเป็นจริงในโลกทางกายภาพก็ต่อเมื่อ เธอมีเจตนา ความเชื่อ และความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่ควบคุมด้วยสติสัมปชัญญะ จิตภาวะจะแปลงสภาพเป็นวัตถุธาตุ สภาวะแวดล้อม ตลอดจนประสบการณ์ชีวิตและร่างกายของเธอ นอกจากความเชื่อจะสร้างโลกที่เธอรู้จักคุ้นเคยนี้แล้ว ความเชื่อยังดึงดูดสถานการณ์อื่นๆให้เกิดขึ้นทดแทนสถานการณ์ปัจจุบัน ความเชื่อเป็นตัวตัดสิน ความเชื่อเป็นตัวตัดสินการก่อเกิดทุกสิ่งทุกอย่าง โดยดึงดูดสภาวะหรือสถานการณ์จากเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ที่เป็นอนันต์ หรือจากความเป็นไปได้ที่ไม่มีวันจำกัด มาสู่เส้นทางแห่งความเป็นจริง ตัวตนของเธอเปรียบเสมือนอยู่ณศูนย์กลางของโลกของเธอ เพราะโลกและความเป็นไปได้ทั้งมวล ถือกำเนิดณจุดตัดของจิตวิญญาณ กับสติสัมปชัญญะในโลกทางกายภาพ ความเป็นตัวตนของเธอ ซึ่งเธอรู้สึกว่าเป็นเจ้าของ เป็นผลลัพธ์ของความเป็นไปได้อันหลากหลายที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สมองของเธอรับรู้ได้แต่เพียงสภาวะที่เป็นกายภาพ เธอจึงรู้จักตัวตนของเธอได้เพียงเฉพาะส่วนที่เป็นภาวะทางกายภาพเท่านั้น ความสามารถของเธอถูกจำกัด เมื่อเธอจดจ่ออยู่แต่เพียงโลกทางกายภาพเท่านั้น พฤติกรรมของการอยู่รอดในโลกทางกายภาพ ขึ้นอยู่กับการโต้ตอบภายใต้สถานการณ์ของกาลเวลา ระบบประสาทจึงทำให้จิตสำนึก และสติสัมปชัญญะของเธอ จดจ่ออยู่กับภาพลวงตาของปัจจุบัน ซึ่งดูเหมือนตื่นตัวและจดจ่อกับความเป็นจริงทั้งหมด แท้ที่จริงแล้วเธอจดจ่อและตื่นตัวกับเสี้ยวหนึ่งของความเป็นจริงทางกายภาพเท่านั้น ตามธรรมชาติแห่งความเป็นจริง สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต เกิดขึ้นพร้อมกันหมด ในขณะที่เธอคิดถึงปัจจุบันอยู่นี้ อดีตและอนาคตก็กำลังดำเนินไปพร้อมกันหมด แต่ประสาทของเธอไม่สามารถที่จะรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น นอกเหนือจากปัจจุบันได้ อดีตปรากฏขึ้นอย่างเชื่องช้า และอนาคตปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว เกินกว่าที่ระบบประสาทของเธอจะรับได้ ระบบประสาทของเธอมีคุณสมบัตินอกเหนือไปจากที่นักฟิสิกส์และนักชีววิทยาเข้าใจ แม้ว่าความเชื่องช้าของอดีตกับความรวดเร็วของอนาคต จะผ่านระบบประสาทของเธอไป โดยที่เธอไม่สามารถจะรับรู้ได้เลยในระดับสติสัมปชัญญะ แต่ถึงกระนั้นเอง โครงสร้างของระบบประสาทก็ทำการบันทึกอดีต และอนาคตที่ผ่านไปไว้ทั้งหมด การบันทึกดังกล่าว เกิดขึ้นในระดับเซลล์ แม้สมองของเธอจะไม่รับรู้ แต่เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเธอ จำอดีตและรู้อนาคต โดยที่สมองของเธอ ไม่ได้ระแวดระวังในความจำและความรู้เหล่านี้ในระดับสติสัมปชัญญะ เมื่อเธออธิบายการบันทึกความจำในระดับเซลล์เหล่านี้ว่า เป็นกรรม หรือเป็นภาวะซึ่งเหตุจากอดีตชาติมาปรากฏผลในปัจจุบันชาติ ทำให้เธอมีประสบการณ์ชีวิต สภาพร่างกาย และสุขภาพในทิศทางที่เป็นผลสืบเนื่องมาจากการกระทำในอดีต เธอคำนึงถึงความเป็นไปได้ในทิศทางที่จำกัดเกินไป เพราะความจำในระดับเซลล์เหล่านี้เป็นความจำทั้งจากอดีต และอนาคต แม้ปัจจุบันจะปรากฏความเป็นจริงที่สะท้อนจากความจำในอดีตและอนาคต แต่ปัจจุบัน ก็เป็นจุดพลังอำนาจที่เธอสามารถสร้างความเป็นไปได้ในเส้นทางใหม่ เพื่อลบล้างหรือแก้ไขได้ทั้งอดีตและอนาคต กระบวนการในระดับลึกของจิต ก็มีความจำและความรู้เหล่านี้เช่นกัน เธอจะรื้อฟื้นความจำหรือเข้าถึงแหล่งของความรู้นี้ได้ก็ต่อเมื่อ เธอละจากสภาวะที่ร่างกายตอบสนองต่อระบบประสาท และจังหวะของมัน ซึ่งจำกัดอยู่เพียงการรับรู้ข้อมูลในปัจจุบันเท่านั้น หากเปรียบการใช้เครื่องรับทีวีเพื่อรับรายการถ่ายทอดสดเป็นภาวะปัจจุบัน เปรียบภาพยนตร์จากวิดีโอเทปเหมือนการรับรู้ข้อมูลจากอดีต และเปรียบภาพยนตร์จากแผ่นดีวีดีเสมือนการรับรู้ข้อมูลจากอนาคต แม้เธอจะใช้จอทีวีจอเดียวกันนี้รับภาพได้จากทั้งสามแหล่งข้อมูล แต่เธอจะต้องปรับเครื่องรับของเธอให้สัมพันธ์กันกับเครื่องส่ง หรือเครื่องเล่นเสียก่อนจึงจะรับภาพได้ สภาวะจิตของเธอก็เช่นกัน สามารถรับรู้อดีต และอนาคตได้ด้วยการปรับเปลี่ยนสภาวะ ของสติสัมปชัญญะ ซึ่งเคยชินกับการรับรู้แต่เพียงภาวะปัจจุบัน ภาวะของการปรับเปลี่ยนนี้มักเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ตามธรรมชาติโดยที่เธอไม่รู้ตัว แต่ก็เป็นสิ่งที่ฝึกฝนและทำให้เกิดขึ้นได้ดังเจตนา เมื่อใดที่สติสัมปชัญญะ ปรับเปลี่ยนไปสู่ภาวะที่ทำให้ตัวเธอระลึกถึงอดีตและรู้อนาคตได้ เธอจะมองเห็นธรรมชาติตัวตนของเธอได้กว้างขึ้น จากภาวะตามปกติ เธอจะเห็นได้ไม่มากก็น้อยว่าตัวตนของเธอตัวตนใด กำลังดำเนินวิถีชีวิตอยู่บนเส้นทางแห่งความไปได้เส้นทางใด อนาคตของเธอบนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้อันหลากหลาย เกิดขึ้นพร้อมกันกับปัจจุบันที่เธอจดจ่ออยู่นี้ และมันก็ผ่านระบบประสาทของเธอไปอย่างรวดเร็ว จนเธอไม่สามารถจะรับรู้ได้ เธอจึงรู้และเห็นปัจจุบันของเธอเพียงเส้นทางเดียว อนาคตบนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้อันหลากหลายเหล่านี้ ดำเนินไปพร้อมกันกับปัจจุบัน และมันก็มีอดีตบนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้นั้นๆ ซึ่งแตกต่างไปจากอดีต บนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ที่เธอจดจ่ออยู่ในขณะนี้ เธอจะรับรู้อดีต หรืออนาคต จากต่างเส้นทางเหล่านี้ได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่า ความรู้สึกนึกคิด เจตนา และสติสัมปชัญญะของเธอ ดึงดูดประสบการณ์บนเส้นทางเหล่านี้ มาสู่เส้นทางในปัจจุบันได้มากน้อยเพียงใด อนาคตเกิดจากการเลือกเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ของเธอ ซึ่งดึงดูดประสบการณ์จากต่างเส้นทาง ให้มาปรากฏและรับรู้ได้ในปัจจุบัน อดีตของเธอบนแต่ละเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ มีปัจจุบันและอนาคตของมันแตกต่างกันไป อดีตจำเพาะในเส้นทางหนึ่ง จะส่งผลให้เกิดประสบการณ์อนาคตในทิศทางจำเพาะนั้น ดังนั้นเส้นทางแห่งความเป็นไปได้อันหลากหลาย จึงประกอบด้วยอดีตและอนาคต ซึ่งดำเนินไปพร้อมกันหมดบนหลายเส้นทางอย่างเป็นอนันต์ เส้นทางชีวิตของเธอดำเนินไปพร้อมกันหมดในหลายชาติภพและหลายมิติ เธอจะสัมผัสหรือหรือฟื้นความจำในระดับเซลล์ได้ก็ต่อเมื่อ เธอติดตามเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เส้นใดเส้นหนึ่ง และย้อนกลับไปหาอดีตจำเพาะในเส้นทางนั้นๆ ปัจจัยในอดีตของเธอเป็นสิ่งที่พยากรณ์ไม่ได้เช่นเดียวกันกับปัจจัยในอนาคต ความคิดสร้างสรรค์ในอดีตของเธอ รอคอยการค้นพบ เช่นเดียวกันกับความคิดสร้างสรรค์ในอนาคต เธอจะสามารถเข้าถึงความคิดสร้างสรรค์เหล่านี้ได้ก็ต่อเมื่อ เธอเปลี่ยนความเชื่อและหลีกเลี่ยงไปจากภาวะที่เธอจดจ่ออยู่เพียงวงจำกัด ของการใช้สติสัมปชัญญะตามที่เธอเคยชิน ก่อนที่วิวัฒนาการของจิตวิญญาณจะเกิดขึ้นได้นั้น เธอจะต้องเผชิญกับเงื่อนไขของการพัฒนาโครงสร้าง และองค์ประกอบของการรับรู้ประสบการณ์ทางกายภาพเสียก่อน เธอรับรู้และจดจ่อกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้า เมื่อโครงสร้างและองค์ประกอบของการรับรู้เปลี่ยนกลไก และช่องทางการรับรู้ไป เพื่อวิวัฒนาการของจิตวิญญาณ มันจะทำให้เธอสามารถมองเห็นเสียง หรือได้ยินสี องค์ประกอบเหล่านี้อาจจะแปลกประหลาดสำหรับเธอ ในขณะที่เธอยังใช้ชีวิตอยู่ในโลกทางกายภาพอยู่ การรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้า เป็นเพียงความเคยชินของเธอ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นโครงสร้างและองค์ประกอบเดียวที่ทำให้การรับรู้ของเธอเป็นไปได้ พัฒนาการของโครงสร้างและองค์ประกอบในการรับรู้เกิดขึ้นกับเธอเสมอๆ โดยที่เธอไม่รู้ตัว เมื่อเธอระลึกถึงอดีตและสติสัมปชัญญะของเธอกระโดดข้ามกาลเวลาไป เธอได้กลิ่นหรือมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้ โดยที่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ปรากฏขึ้นจริงในปัจจุบัน ในภาวะดังกล่าวนี้ สิ่งที่เธอดึงออกมาจากความทรงจำจะคมชัดเสียยิ่งกว่าปัจจุบันของเธอเสียอีก แม้เธอจะคิดว่ามันผ่านพ้นไปแล้ว แต่บางครั้งเธอก็เผชิญกับความทรงจำในอดีต เสมือนว่ามันเป็นความรู้สึกใหม่ เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เธอไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลย และมันก็บดบังสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบันนี้ไปโดยสิ้นเชิง สติสัมปชัญญะที่เธอมีต่อช่วงเวลาในอดีต หรือความหลังทำให้เธอลืมปัจจุบันไปชั่ววูบ ความรู้สึกเช่นนี้เกิดขึ้นได้ เพราะโครงสร้างทางกายภาพของเธอ มีกลไกที่ยอมให้เธอรับรู้อดีตได้เสมือนรับรู้ปัจจุบัน